สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆเนาะมาทำนะครับ มุมมองกว้างขึ้นนะครับสำหรับ ROV นะครับเนาะ เกม ROV เนาะ ก่อนอื่นนะครับ เราจะใช้โปรแกรม Dn Turbo นะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคนที่มีแล้วก็ เข้า Dn Turbo เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีให้เราโหลด นะครับ Dn Manager มานะครับ ในลิงก์นะ พอเราโหลดเราติดตั้งเสร็จนะครับผม ถ้าเรายังไม่มี Dn Turbo มันจะบอกให้เรา install นะครับ เรากด install ไป หรือถ้าของใครเป็น เวอร์ชันเก่ามันจะบอกว่าให้เราอัปเดตนะครับ อย่างของผมเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับผม สมมุติถ้าเรายังไม่มี Dn Turbo เนาะเราก็กด install นะครับ กดให้มันดาวน์โหลดให้มันติดตั้งให้มันเสร็จนะครับ แล้วเราก็เข้า Dn Turbo นะครับ พอเข้ามาใน Dn Turbo แล้วนะครับ มันก็จะมีหลายโหมดนะครับผม แต่วันนี้ผมจะมาสอนทำ แค่มุมมองกว้างขึ้นก่อนนะครับ มันจะมีปลดล็อก 60 fps เดี๋ยวพอเข้าไปในเกมเดี๋ยวผมจะแนะนำตั้งค่าด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ สมมุติเราได้มาแล้วนะครับ ติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ Super Fair Camera นะครับ เลยนะครับผมเราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ Thailand นะครับ หรือถ้าใครเล่นเซิร์ฟนอกก็เลือกเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวอย่างนี้นะครับ สมมุติ นะครับ ถ้าเราเลือกไม่ตรงเซิร์ฟมันก็ไม่มีนะครับ อย่างถ้าเกิดผมจะ กดเป็นไต้หวัน มันก็จะขึ้นมาว่าเราไม่ได้ติดตั้งเกมเซิร์ฟไต้หวันไว้นะครับ เราก็เลือก Thailand นะครับ ผมก็จะแนะนำอยู่ที่ 15% ถึง 20% นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเยอะกว่านี้ มันจะกว้างไปแล้วมันจะเล่นยาก มันจะเดินค่อนข้างช้า เพราะว่าภาพมันกว้างขึ้นนะครับ มันกว้างเยอะเลยแหละนะครับ มันก็จะเดินช้านะครับ แต่มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่แนะนำให้ 15% ถึง 20% นะครับ เลือกอย่างนี้เราก็กดเซฟนะครับ มันก็จะมีโฆษณาเราก็ดูโฆษณาให้เขานะครับ เจ้าของแอปเขาก็จะได้รายได้จากโฆษณานี่แหละนะครับ อย่าลืมนะครับไปกดไลค์กด Subscribe ช่องเจ้าของแอปเขาด้วยนะครับ ช่อง Dn Turbo นะครับผม นี่นะครับ เราก็รอให้เขาทำงานนะครับ แค่นี้ครับเสร็จนะครับผม ก็เนี่ยครับเครดิตช่องเขานะครับผม เราก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นช่อง Dn Turbo นะครับ อย่างของผมเนี่ยก็ ติดตามแล้วนะครับ กดกระดิ่งแล้วแจ้งเตือนแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับ60 fps เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ของเรา Thailand นะครับ ถ้าของใครยังมันเปิดไม่ได้เนาะก็ทำนะครับ ก็กด unlock แต่ของผมมันเปิดได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูในเกมนะครับ Rov นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ นี่เราไม่ได้เปิดโหมด ห้ามรบกวนหรือเปล่านะครับพอเราเข้ามาเดี๋ยวเราเข้าไป test ดูกันนะครับอ๋อเดี๋ยวมาแนะนำตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่านะครับ มันก็แล้วแต่คนชอบอันนี้นะครับผมแต่ของผมจะตั้ง ร้านค้าไว้ทางขวานะครับเวลากดซื้อเวลาได้ของมันก็จะกดง่ายนะครับ ถ้ามาฝั่งนี้เราก็จะ มันเสียเวลาตอนที่เราจะเดินซ้ายเดินขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ถ้ากดเล่นนี่มันจะ stream ไปเลยนะเนี่ยนะครับเอาไว้ก่อนปฏิเสธไว้ก่อนนะครับ ส่วน นะครับน้ำ เดี๋ยวนะ รายละเอียดเป้าหมายก็ถ้าของใครที่ว่าเครื่องแรงๆก็เปิดนะครับแต่ ผมแนะนำให้ปิดเนาะนะครับมันก็จะลดนะครับการแหลกการอะไรได้นะครับผม ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับนี่ตัวนี้นะครับเราเลื่อนมาเรื่อยนะครับ FPS เราก็กดเปิดนะครับผม อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดเข้ามาเปิดถ้าของใครไม่มียังไม่ทำก็จะไม่ขึ้นนะครับแต่ถ้าทำแล้วมันก็จะมีขึ้นให้เรากดเปิดเนาะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ผมก็ปรับต่ำสุดนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูภาพในเกมกันดีกว่านะครับไปดูมุมมองมุม กล้องด้วยนะครับผมเอาเป็นโหมดปกตินะครับ สร้างห้อง กันนะครับ นะครับเดี๋ยว ถ้าเป็นตัวเก่านะครับ เวลาเรากดวาร์ปเนี่ยภาพมันจะย้อนนะครับ แต่เป็นมันอัพใหม่มันจะไม่ย้อนนะครับ อันนี้คือ ใกล้นะครับเนี่ยมุมใกล้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ถ้าเกิดไกลเนี่ยมันจะไกลมากเลยนะครับ นี่แค่ 15% นะ แล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่ามันจะเดินช้านะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งรัวสิเฮ้ย ให้สำรวจแมปก่อนเลย ก็ประมาณนี้นะครับ สมมุติถ้าเราเล่นป่าเล่นโลมเรามาดักอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ตรงบัฟเนาะนะครับผม สมมุติฝั่งตรงข้ามมันมาเอามังกรเอาของเนี่ย เราจะเห็นหมดเลยนะครับผม มันก็จะแอบโกงๆนิดๆนะครับ นี่อย่างเรามาอยู่ตรงนี้นะครับผม เราจะดูเห็นเลยนะครับว่าบัฟเนี่ยป่าเข้าฟาร์ม ยังไงอะไรยังไง เวลาจะลาดอะไร ง่ายนะครับ หรืออย่างนี้นะครับ ถ้าเปิดเป็นไกล นะครับ มุมกล้องไกลไม่ยิ่งจะไกลนะครับผม ว้าย จะยิงทำไมวะนี่ จะเดินดูแมป ก็นี่ปรับต่ำสุดนะครับอ๋อ ที่ว่าปรับต่ำสุดอย่างที่เพื่อนๆเห็นน่ะที่ว่ามันลื่นนะครับ เพราะว่าแมปด้วยแหละนะครับ ก็ในคลิปเก่าก็มีนะครับผม เนี่ย นะครับพุ่มหญ้าขยับได้นะครับ ปรับต่ำสุดนะเนี่ยนะครับผม อย่างที่เพื่อนๆเห็นผมปรับนั่นแหละไอ ตอนแรกนะครับในหน้าตั้งค่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับมุมกล้องเนาะนะครับ ใครชอบ กว้างชอบไกลแค่ไหนก็ปรับเอานะครับ มันก็จะเดินช้านะครับ ถ้ามันกว้างเกินไปมันจะเดินช้าเนี่ยเพื่อนๆคิดดูแค่ 15% นะครับ ถ้าเกิด 20 หรือว่า 30% เนี่ยมันจะ ทั่วแมปเลยนะครับ แล้วมันจะเดินช้ามากนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณครับ